ไม่ได้ทำคลิปจัดตู้เย็นมานานมาก ไม่ได้ทำกับข้าวเลยค่ะช่วงนี้มีน้องกะหล่ำปีนอนเหงาๆอยู่ครึ่งหัวก่อนก็คือแบบรีบๆกินนอกบ้านกินบนรถตลอดนะคะ
มี ช่วง
เดี๋ยว week นี้มาเริ่มกันใหม่ค่ะ วันนี้ตุนของสดมาด้วยงบเท่านี้นะคะ
นี่ค่ะ
แล้วก็ไปถอยพวกกล่องผักกล่องจัดระเบียบมาด้วยนะคะ
ค่ะ
จะได้จัดให้เป็นสัดส่วนดูสะอาดตาขึ้นจะเอาผักบางอย่างมาล้างก่อนจะเก็บล้างเฉพาะอันที่ไม่เน่าง่ายนะคะระหว่างที่แช่ผักเราก็จะมาจัดการเช็ดทำความสะอาดตู้เย็นไปด้วยพอเช็ดเรียบร้อยแล้วอะไรจัดได้ก็จัดก่อนเลยค่ะ
ในระหว่าง พอ
เต้าหู้อันนี้ก็คือของที่ต้องมีตลอดเติมเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ากินได้ทุกวันก็ได้ถาดใส่พวกขวดแล้วก็ปุกแก้วเพิ่มมาด้วยนะคะมาจัดให้ดูเป็นระเบียบหยิบใช้ง่ายส่วนชั้นวางไข่เนี่ยก็เพิ่งสอยมาเลยค่ะหลายบ้านน่าจะมีกันแล้วนะคะ
แล้ว เอา ส่วน ค่ะ
แบบนี้ผักที่ล้างแล้วเราจะสับให้แห้งสนิทแล้วก็รองด้วยทิชชู่ด้านล่างช่วยดูดความชื้นส่วนใหญ่หวานจะสั่งของสดผ่านแอปถ้าวันไหนมีเวลาไปเดินเลือกเองนี่คือจะ
อาบ ส่วน แต่
happy สุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเราได้จับได้เลือกเอง แต่ว่าเสียก็คือจะได้ของเกินจากที่
ข้อ มัน
list ไว้ทุกที เพราะว่าเห็นผักอะไรก็จะอยากหยิบไปหมดนะคะผักแบบหัวหวานจะห่อพลาสติก
ส่วน
wrap แล้วก็เก็บไว้ในช่องผักนะคะตู้เย็นหวานค่อนข้างจะเล็ก
ตู้เย็น
ถ้าใส่กล่องหมดมันจะเปลืองพื้นที่มันจะใส่ไม่หมดนะคะเนื้อสัตว์วันนี้ล้างเรียบร้อยแล้วแบ่งใส่กล่องกล่องละประมาณครึ่งกิโลค่ะ
คะ
แล้วก็แช่ freeze เอาไว้ช่วงนี้คิดว่าคงยังไม่มีเวลาทำกับข้าวทุกมื้อก็เลยจะไม่ได้แยกเป็น
ช่วง
portion แบบต่อมื้อนะคะ แต่หวานว่าจะทำเป็น
คะ
meal prep ก็คือทำทีเดียวเก็บไว้ได้กินหลาย ๆ มื้อแทนค่ะเสร็จเรียบร้อยก็จัดทุกอย่างเข้าตู้เย็นเห็นแล้วมันแบบใจฟูมากเลยตอนนี้ตู้เย็นกลับมาแน่นเหมือนเดิมแล้วค่ะ
ค่ะ ตอน
happy มากมีเทคนิคเก็บของสดในตู้เย็นยังไงก็มาแชร์กันได้นะคะ
ใคร